สายต่อไปคุณสิทธิ์นะคะ อยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ คุณสิทธิ์จากอุดรธานีนะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นปัญหาคือลูกชายติดยาแล้วก็มีการอาละวาดด้วยใช่ไหมคะคุณพี่คะ
ครับ
อืม
อืมอยู่
อยู่จังหวัดอุดร
อยู่หมู่ที่เท่าไหร่เนี่ยครับ
อะไรนะครับ
คุณสิทธิ์อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลสร้างก่ออำเภอกุดจับจังหวัดอุดรครับ
ตำบล ตำบลสร้างก่อกุดจับนะ
ค่ะ
ครับ
จากอุดร
อืมลูกชายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด
ก็ประมาณสามสิบสี่ปี
ก็สาม
สามสิบสี่ปีค่ะ
สามสิบสี่ปีมีครอบครัวไหม
มีครอบครัวแล้วแต่เขาครอบครัวเนี่ย ลูกเมียก็อยู่ด้วยไม่ได้
อืม
ก็เลยเลยต้องกลับมาอยู่กับพ่อแม่อย่างนั้นเหรอ
ครับ ไปก็เลยหนีไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดที่หนองคาย
อืมแล้วลูกชายเรากลับมาอยู่กับคุณสิทธิ์อย่างนั้นเหรอครับ
ลูก ครับก็อยู่ด้วยก็ก็ น้องก็จะกลับบ้านก็กลับอยู่ด้วยไม่ได้อาละวาดน้อง
อืม
อืม
ทุบกระจกรถแตก
เหมือนกันวันก่อนสัปดาห์ที่แล้วที่ศรีสะเกษอ่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เมายายาบ้า
ครับ
พฤติกรรมรุนแรงแค่ไหนครับในครอบครัวที่กระทำกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ก็ อาละวาด พอเห็นหน้าผมนี่ก็ ก็ จะ เอาค้อนไล่ตีผมแหละครับ
อืม
อืม
ถือว่ารุนแรง
คุณสิทธิ์อายุเท่าไหร่แล้วพี่เนี่ย
ผม อายุหก หกสิบสอง หกสิบสามปีครับ
หกสิบสามปี พอไม่สบอารมณ์มาก็เอาค้อนไล่ตีไล่ตีทำไมอ่ะขอตังค์ซื้อยาหรือว่าไม่พอใจ
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ขอตังค์ซื้อยาพูดด้วยอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้คือ บอกว่าจะฆ่าให้ตายอย่างเดียว
อืม ขู่จะฆ่าให้ตายไม่ทำมาหากิน
ไม่ทำมาหากิน
แล้วภรรยาล่ะแม่แม่เขาว่าภรรยาคุณสิทธิ์อ่ะ
อืม
ภรรยาเสียชีวิตไปตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อ๋อ
อืม คุณพ่อก็เลยต้องดู
ลูกชายนี่ก็ติดคุกตอนที่แม่เสียชีวิตเนี่ยติดคุก
อืม
เพิ่งจะออกมา
คนนี้แหละคนคนคน คนที่ติดยานี่แหละใช่ไหมที่ที่ที่มีพฤติกรรมเนี่ยอ่า
ครับ คือถูกจับยานี่แหละไปติดคุกอยู่สามปี
ออกมาแล้วก็ยังไม่เลิก
ก็ออกมาแล้วก็ ก็
ลูกเมียก็หนีทิ้งไปอย่างเงี้ยอยู่ด้วยไม่ได้นะครับเอาละคุณสิทธิ์ต้องการความช่วยเหลือนะให้เอาตัวไปเสียบำบัดใช่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ผมผมก็แจ้งความไว้ผมจะเอาติดคุกเหรอครับ แต่ก็ไม่ได้ดำเขาก็ไม่ได้ดำเนินการเพราะว่า
อืมอย่าให้เข้าไปอยู่ในคุกใช่ไหมคะ
ถ้าจะให้เอามารักษาผมก็ต้องมีตังค์ไปรักษา
อืม
แต่ผมไม่ได้ทำงานอะไรผมก็ป่วยอยู่
อืม ทีนี้ถ้ามันจะติดคุกเนี่ยมันมันมันต้องมีความผิดอะครับมันต้องมีความ
ใช่ค่ะ
ครับ
ผิดนะ
เพราะว่านี่เขาเป็นผู้เสพเนาะ เท่ากับผู้ป่วย
เออเอาอย่างนี้ก่อนครับคุณสิทธิ์ครับ เราทีมงานครับ
ค่ะ
ประสานสองที่เหมือนเดิมนะ
อืม
หนึ่งนายอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีกับสองผู้กำกับโรงพักกุดจับ จังหวัดอุดรธานีเหมือนกัน
ค่ะ เบื้องต้นอาจารย์กสิณประสานผู้กำกับแล้ว เหลือ เหลือน้อยนายอำเภอนะคะ พี่หนอมเดี๋ยวประสานต่อนะคะ
ครับนะเดี๋ยวประสานให้นะครับให้ท่านไปจัดการ
ได้ค่ะ
กับพฤติกรรมที่ลูกชายกระทำต่อผู้เป็นพ่อนะครับข่มขู่
อืม
ครับ
จะฆ่าให้ตายอย่างเงี้ยนะครับเอาค้อนไล่ตีทำร้ายอย่างเงี้ยนะครับหนีได้ก็หนีหนีไม่ได้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ ครับ
อืม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแจ้งความหลายๆครั้งแล้วก็ไม่ไม่คืบหน้าอะไรก็ยังทำ ของของอะไรในบ้านที่พอจะขายได้ก็ทุบทุบแล้วก็
คุณคุณคุณ
งัดแงะเอาไปขายหมดครับ
อืม เพื่อต้องการที่จะซื้อยาอืม
อืม ลักทรัพย์เนี่ยนี่แหละถ้าจะเอาความผิดกันก็ข้อหาเนี้ยครับทำลายข้าวของลักทรัพย์นะเบอร์คุณสิทธิ์เบอร์อะไรครับเบอร์โทรที่ต่อได้พี่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สามเก้าหนึ่ง หกสี่ศูนย์ศูนย์
ครับ หกสี่ศูนย์ศูนย์นะเดี๋ยวผมตามให้นะพี่นะผมตามไม่เลิกแหละตามให้พี่ได้รับการแก้ไขปัญหานะตามท่าน
อืม
ครับ
นายอำเภอตามท่าน ผู้กำกับนะครับว่าต้องจัดการ
ผมก็ผมก็เข้าศูนย์ดำรงธรรมแต่เขาก็ไม่ได้รับเรื่องอะไร
สะสาง อืม ท่านปลัดสุทธิ
พงษ์จุลเจริญค่ะสุทธิ
พงษ์จุลเจริญ
ค่ะ
ท่านผู้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเนี่ยครับทุกข์ของชาวบ้านนะครับ
อืม
ทุกข์ของชาวบ้านนะ พ่อทุกข์มากนะลูกติดยา
ค่ะ
เมียลูกทิ้งเขาไปแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้เขาหนีไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เขาจากอุดรไปหนองคายแล้ว
ครับ
ครอบครัวแตกแยกแล้ว
ทีนี้ก็ไม่มีทางไปก็กลับมาบ้านพ่อ
อืม
ก็มาทำร้ายพ่อ แจ้งความก็ไปขอความช่วยเหลือศูนย์ดำรงธรรม ก็ไม่ได้คำตอบ ศูนย์ดำรงธรรมต้องช่วยได้จริงนะ
ครับ
ศูนย์ดำรงธรรมต้องช่วย
เขาก็บอกให้ไปแจ้งความก่อนแต่แต่ไปแจ้งความแล้วเขาก็ไม่รับแจ้งความ
อืม แล้วมันโยนคือมันไม่ใช่โยนอ่ะปล่อยปัญหาจนกระทั่งคุณสิทธิ์อาจจะต้องถูกฆ่าตายอ่ะ แล้วตอนนั้นเราก็มาเสียใจกันนะ
อืม
ข่าวลูกฆ่าพ่อนะ
มัน ลูกชายมันบอก ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวก็จะเผาบ้านบ้านทิ้งอย่างเงี้ยตำรวจ
อืม
ไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวมันก็เผาบ้าน ก็ให้มันเผาเสีย
อืม
อืม
ก่อนตำรวจบอกว่าอย่างนี้
เหตุยังไม่
เป็นเพราะว่ามัน
อืม
เกิดเหรอคะ
ทำ
โอ้โฮ
พี่สิทธิ์ไม่บอกสักคำบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะเผาบ้านแล้วก็จะมาเผาโรงพักด้วยนะท่านนะ
อืม
บอกเขาด้วยนะบอกผู้กำกับด้วยนะเนี่ยบอกเขาเขาจะมาเผาโรงพักด้วยนะทางนี้ตำรวจจะว่าไงรอให้มาเผาก่อนไหมแล้วก็จับ
อืม จริง ๆ บางเหตุการณ์เราป้องกันได้เนาะพี่ถนอม ป้องกันไม่ให้เกิดได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเกิดเหตุแล้วมาแก้ปัญหา
บ้านบ้านก็อาศัยอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม
มันพังหมด
อืม
กระจกอะไร
ความทุกข์อะ
บานหน้าต่างบานหน้าตู้บานประตูมันก็งัดพอขายได้มันก็เอาไปขาย
อืม
อื
แล้วก็พัง
แล้ว
ม
สังกะสีลงมาแล้วก็สังกะสีมุงบ้านแล้วก็มันก็เอาไปขาย
ครับ
อืม
คุณสิทธิ์อยู่ เลขที่เท่าไหร่ครับเนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ผมอยู่จังหวัดหนองบัวลำพู
โอ้
อืม
ผมก็เข้าไปบ้านเข้าไปก็ปรากฏตัวให้มันเห็นไม่ได้มันจะฆ่า
ครับ
อืม อุดรกับหนองบัวนี่ใกล้ ๆ กัน
เนี่ยผมจะโทรหนึ่งห้าเก้าเก้าเนี่ยลองดู
ลองดู โทรเป็นตัวอย่างเลยนะคะ พี่หนอมโทรสด ๆ ในรายการเลย หนึ่งห้าเก้าเก้า อืม
อืม
เข้าใจเนาะ
บางคนก็ เป็นห่วงผมแล้วก็เขาก็เวลามันทำอย่างนี้ผมเขาก็โทรมาบอก มาบอกแล้วผมก็แจ้งไปหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งก็
อืม
บางทีมันก็ค่ำเขาก็บอกว่าทำให้แจ้งมาค่ำจัง
เนี่ยเบอร์หนึ่งห้าเก้าเก้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแสดงว่าคนโทรเยอะ หนึ่งคนโทรเยอะสอง ไม่มีคนรับสาย สองอย่างตีว่าคนโทรเยอะนะเพราะว่าเป็นเบอร์ที่รับสายทั่วประเทศนะครับคุณ
อืม ค่ะ รับเรื่องทั่วประเทศ
ลุงสิทธิ์ครับเดี๋ยวผมจะตามเรื่องนี้ให้นะครับภายในภายในสามวัน
อืม
ก็ขอบคุณมากๆครับ
เนี่ยให้เวลาสี่สิบแปดชั่วโมงนะแต่ผมจะตามให้นะว่า ว่าให้ปัญหาของคุณลุงได้รับการแก้ไขแล้วก็ทีมงานครับบันทึกเรื่องลุงแล้วลุงไม่อยู่บ้านอ่ะทีนี้ปัญหามันจะยังไงอ่ะลุง ลุงอยู่หนองบัวลำพู
มันอยู่ไม่ได้ครับ ผมก็อยากไปอยู่อ่ะ
อ๋อลุงมาอยู่หนองบัวลำพูหนองบัวลำพูก็เจอจากอุดรมาจากกุดจับมาที่ลุงอยู่หนองบัวลำพูก็ติดกันนะนะใช่ไหม
ครับ
ไม่
ห่างกัน
อืม
ไกลไม่ไกล
ประมาณ ห้าสิบกิโล
แล้ว
อืม
ถ้าเจ้าหน้าที่ลงไปแล้วจะไปเจอลุงได้ที่ไหนล่ะถ้าอย่างนั้นนะปัญหามันก็เกิดอีกอ่ะ
ถ้าโทรถ้าโทรมาบอกผมก็ลงไปได้ทันที
อืมผมอยากให้พมพัฒนาสังคมลงไปด้วยแต่ปัญหาว่าลุงไม่ได้อยู่ที่บ้านตอนนี้นะ
อืม
อยู่อีกที่หนึ่ง
แสดงว่าลูกลูกอยู่ที่บ้านคนเดียวแน่เลยเนี่ยใช่ไหม?
ถ้าจะมาอยู่ถ้าถ้าจะมาผมก็ผมก็เข้าไปอยู่บ้านเกิดผมได้ บ้านเกิดก็ผมก็อยู่ตำบลกุดจับ
แล้วหนีมาอยู่กับใครที่เนี่ย
เพราะว่าผมมาอยู่กับผม มีแฟนใหม่ผมก็เลยมาอยู่ที่นี่อยู่ก็ว่าจะกลับไปทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านแต่มันแต่มันก็กลับไม่ได้
อืม อืม
อืมลูกก็ยังอาละวาดอยู่พี่หนอม
ข้อข้อยากก็คือลุงไม่ได้อยู่บ้าน
อืมการประสานหรือว่าการเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาละเดี๋ยวให้ตำรวจได้ติดต่อลุงสิทธิ์ไปนะสวัสดีครับลุง
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมาตามกันต่อท่านนายอำเภอนะคะท่านนายอำเภอสกลนะคะ
อ๋อท่านสกลนะครับท่านสกลครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ถนอมครับ
ท่านมาอยู่กุดจับแล้วเหรอครับท่าน
ครับผมเพิ่งย้ายมาวันแรกครับ
วันแรกเลย
วันนี้วันแรกเลยครับ ครับ
จากจากสร้างคอมมากุดจับเลยท่าน
ครับผม ใช่ครับใช่ครับจากอำเภอตั้งความมาอยู่ที่อำเภอกุดจับครับผม
โอ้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 ติดตาม
ค่
ครับ
ท่านอยู่ท่านร้องเพลงเพราะนะเนี่ย
ะ ท่านเป็นคนพัทลุงใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่แต่บ้านชาวบ้านเห็นไปนั่งอยู่ในบ้านชาวบ้านเนี่ยเนี่ย
ครับ
ค่ะเข้าถึงไงเข้าถึง
ผมก็ ใช่ผมก็ชื่นใจนะท่านเป็นนายอำเภอให้ชาวบ้านได้ชื่นใจแบบนี้นะ
ครับ
ค่ะ
เอ
ครับผมขอบคุณครับ
อขอบพระคุณขอบพระคุณท่านสกลมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ผมเป็น เอฟ ซี ท่านอยู่นี่เห็นไหมรูปหล่อไหม
หล่อมาก
ถ้าบอกว่านายอำเภอไม่น่าเชื่อถ้าบอกว่าปลัดอำเภอหนุ่มแล้วก็เชื่อ
อื
อื
มนะคะ
ครับ
มพอดีมีคุณลุงสิทธิ์นะครับคุณลุงสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
อยู่ที่
อยู่ที่กุดจับค่ะที่อุดร
ที่กุดจับหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสร้างก่อนะครับบอกว่า
ค่ะ
ครับ
ลุงเนี่ยลูกก็ติดยาแล้วจนกระทั่งลูกเมียเขาหนีไปแล้วไปอยู่หนองคายแล้วไม่กลับมาแล้วทีนี้ลุงก็ภรรยาก็เสียชีวิตลูกก็มาอยู่บ้านอยู่บ้านก็ขู่ทำร้ายพ่อเอาค้อนไล่ตีบ้างขู่จะ
อืมครับ
อืม
เผาบ้านบ้างไปแจ้งความตำรวจก็ยังไม่รับแจ้งบอกว่ายังไม่เผาก็เลยยังไม่รับแจ้งความ
อืม ค่ะ
นะไปศูนย์ดำรงธรรมก็บอกว่าไอ้ไปแจ้งความก่อนจนกระทั่งลุงอยู่ไม่ได้ต้องหนีไปอยู่หนองบัวลำพูครับท่านครับ
ครับ อืม
อืม
ครับครับท่านครับ
ครับ
อ่าเมื่อกี้ก็ผมได้ประสานไปทางเบื้องต้นทางเจ้าที่ตำรวจนะออกไปดูพื้นที่แล้วนะครับนะครับ
ฝาก ครับ
นะครับแต่ยังไงผมจะติดตามเรื่องให้นะครับที่พอดีผมเพิ่งมาวันแรกนะครับ <laughs> ต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะติดตามเรื่องเรื่องทั้งหมดให้ครับเอ่อเมื่อกี้ก็เรียกเอ่อเจ้าหน้าที่มาสอบถามเบื้องต้นก็ตอนนี้ตำรวจกำลังออกไปอยู่ไปดูอยู่นะครับ
ครับ
นะครับ
อื ม
ครับผมครับ
ได้ค่ะ
ช่วยทีนะท่านนะช่วยคงคงไม่ยากอะเจอท่านสกลแล้วนะครับเพราะ
ค่
ครับ
ว่านะ
ะ
ครับ
คนติดยามน่าจะกลัวเจ้าหน้าที่มากกว่านะเพียงแต่ว่าทำยัง
อืม
ครับครับ
ไงให้พ่อเขากลับมาทำมาหากินได้ทำนาได้นะท่านนะ
ไม่ยากครับไม่ยากครับเดี๋ยวจะไป จัดการให้ครับผมครับ
ค่ะ
อ๋อขอบพระคุณท่านมากเลยนี่คำสั่งใหม่ล่าสุดเนี่ยท่านย้ายจากสร้างคอมมากดจับนะ
ครับผมครับ
สดสดร้อนร้อน
ใช่ครับล่าสุดครับมาวันนี้วันแรกเลยครับพี่สนองครับเนี่ยเริ่มเริ่มวันแรก
วันนี้วันแรกเราได้เรื่องมาเจอเรื่องเลยนะครับขอบพระคุณมากครับท่านครับนะผมจะได้ติดตามท่านต่อไปเป็น
ครับ อ๋อ ครับผม ครับ
เอฟ ซี ท่านติดตามอยู่ในเฟซบุ๊กอยู่
ค่ะเดี๋ยวประสานงาน
ครับ
ด้วยกันใช่ครับผม
ต่อนะคะ
ครับ
ครับ
มีปัญหาอะไรก็
ผมครับ
เดี๋ยวถ้าได้ความยังไงท่านท่านท่านส่งข้อมูลให้ผม
ประสาน
ได้ครับ
ทางไลน์กับทางเฟซก็ได้นะท่านนะ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับพี่ครับผม
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับสวัสดีครับ
ท่านสกลกรกฎนะจากสร้างคอมมาอยู่ที่
ท่านสกลกรกฎ กุดจับ
กุดจับ
อุดร
เออ
ค่ะ